โหลครับพี่ สวัสดีครับ ครับพี่ครับอ๋อ มีรถไถที่จอดทิ้งไว้ในป่าสีชมพูเหรอพี่ จะให้ผมลองไปดูโอเคได้พี่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปดูก่อนก็ได้พี่ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าครับพี่ครับ กราบที่คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะเอ้ยทางบ้านนะครับผม ก็มี อ่า น้องโทรมาบอกนะว่า อ่ารถไถจอดทิ้งไว้นะครับคุณปู่ แกจอดทิ้งไว้ในเอ่อใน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 ป่าเนาะคุณผู้ชมเนาะ ป่าที่มีดอกไม้สีชมพูครับคุณผู้ชมครับแม้ไปไปได้ยังไงครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะไปนะคุณผู้ชมครับเราจะต้องหารถมานะครับคุณผู้ชมครับ ขับเบนซ์ซะบ่ล่ะ หรือจะขับปอร์เช่นะครับผม อ่าจะขับเบนซ์ไหมขับเบนซ์ดีกว่าวะไป นะครับผมคุณผู้ชมก็มี โหยสว่างกันเลย มา โหดูไฟเขาดิ นะครับผมก็เดี๋ยว โอ้โหใส่ชุดจอห์นเดียขับเบนซ์ สุดยอดไปเลยลูกพี่โอ้โห ดูสุดยอดมากเลยนะลูกพี่นะ เปิดฝาหน้าได้เปล่าเปิดได้นะครับผม นี่ครับเปิดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เครื่องนี่ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะผมโอ้โหดูคาร์บอนทั้งคันเลยอ่ะ ดูหน้าเขาดิเป็นหน้าที่ที่ทั่วโลกยอมรับนะครับคุณผู้ชมว่าสวยที่สุดนะครับ สวยมากๆไป แรงด้วยนะครับผมแรงมากๆแรงแรงจัดนะครับผม โอ้อยู่ไหนอะป่าดอกไม้สีชมพูอยู่ไหนวะ อืมดอกไม้สีชมพู ดอกไม้สีชมพูงั้นหยอม คือผมเห็นมันอยู่แถวๆนี้นะดอกไม้สีชมพูอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้แม่งน่าเอาเอามาตัดหญ้าดีเนาะคุณผู้ชมเนาะ อืมดอกไม้สีชมพูงั้นหรอ โอ้โหดูดิ มันช่างสวยงามซะเหลือเกินคือผมเห็นแวบๆอยู่แถวๆนี้นะนี่นี่นี่เห็นไหม เริ่มเห็นแล้วเห็นไหมดอกไม้สีชมพูเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย <coughs> เฮ้ยโทษทีครับไอ ดอกไม้สีชมพูงั้นเหรอ อุ้ยนู่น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 สีชมพูเต็มเลยนู่นน่ะเฮ้ยนั่นหรือเปล่าใช่คันนั้นหรือเปล่ารถไถอ่ะ ใช่ป้าคุณผู้ชมใช่ป้า ใช่รถไถคันนั้นป้าใช่ป้า <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยใช่ป้า ใช่รถไถคันนั้นหรือเปล่าโอ้โหรถท่อ ทำไมโดนน้ำซัดออกแล้วเนี่ยทำไมดินออกหมดเลยเนี่ย โอ้โหต้นไม้ก็ล้มหักโอ้โห กราฟิกปีสองพันยี่สิบสอง เฮ้ย โอ้โห ใช่ปะใช่ปะ โอ้โหนี่ไงโอ้โหดงชมพูเลยนี่มา โอ้โหดอกไม้ดงดอกไม้ชมพูเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับ แม่ดอกไม้สีชมพูเต็มเลยเนี่ย โอ้โหมันเด็ดไม่ได้เหมือนไมค์คราฟนะคุณผู้ชม อย่าไปหาเด็ดนะเออนี่ไง ใครเขาเอามาทิ้งไว้ตรงนี้วะ โอ้โหรถคันนี้ไม่น่าจะใช้ได้นะครับโอ้โหโดน โดนไฟไหม้ดิคุณผู้ชม โอ้โห เหลือแต่โครงนะครับมีน้ำลำธารไหลมาด้วยนะคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุอยู่ตรงไหนครับคุณผู้ชมครับแม่อ๋อต้นสายปลายเหตุผุดขึ้นมาจากดิน <laughs> โอ้โอ้ต้นน้ำผุดขึ้นมาจากดินครับผมแม่ <coughs> สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยคนเบ้ โอ้นี่เหรอ โอ้รถไถนี่เหรอ เฮ้ยมันยังดีๆอยู่เลยเนี่ย มันยังดีๆอยู่เลยนะเนี่ย ฮะ ดูเครื่องดิ เปิดเครื่องได้ปะเนี่ยเฮ้ยเปิดประตูได้ด้วยป่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เปิดประตูเฮ้ยเปิดประตูได้ด้วยครับคุณผู้ชมครับแม่ เข้าเข้าไปดูข้างในดิ เฮ้ย เอาเรื่องนะเอาเหลืองนะมีเหลืองนะ มันต้องกด slash อะปุ่ม slash อะ slash มันมี ไม่ใช่เลขสองนี่ปุ่ม slash อะคุณผู้ชม ผมกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะปุ่ม slash อะ โอ้โหดูเครื่องดิ โอ้โหสามารถยกได้ด้วยนี่คือรถที่จอดทิ้งจริงเหรอ มีถังดับเพลิง โอ้ดูเครื่องเลยคุณผู้ชม อือหือ มาเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูนะว่าจะเป็นยังไง มาปิดประตูกันเลย ปุ๊บ <coughs> มา อันนี้ช่างซ่อมแล้วนะช่างเขาซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสตาร์ทเครื่อง ด้วย จะไหวหรือเปล่าเนี่ย สตาร์ทก็เอาใหม่เอาใหม่พี่ โอ้อะไรวะ พวงมาลัยมินเมนนวลนะครับ โอ้ อะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมมันจะไหวไหมเนี่ยเอาใหม่ดิเอาลองซูมสักหน่อยดูดิ โอ้ ช่างช่างเติมน้ำมันยังเนี่ยช่าง อุ้ยพัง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  มันจะพังก่อนนะช่างนะมันจะพังก่อนเนอะ เอามาอีกรอบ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  เอาโอ้โอ้พัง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  อีกรอบอีกรอบคุณผู้ชม โอ้ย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  จูนหัวเทียนนี่มันกระชากหัวเทียนเนี่ยจูนไอ้นี่ดิจูนไอ้นี่ดีๆทำดีๆ เอาใหม่นะสามสองหนึ่ง เฮ้ยมันจะติดแล้วเนี่ยช้างมันจะติดแล้วเนี่ยเอาดีๆดิ มันจะติดแล้ว เฮ้ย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  เย็ดไฟหูไฟโคตรสว่าง ติดแล้วช่างติดแล้วติดแล้ว เฮ้ยมีแต่ด้วย รถพุดปู่อะไรมีแต่วะเนี่ย อ้าวโหพวงมาลัยเมนนวลนะคุณผู้ชมครับ โอ้โหมีไม่รู้มีหนอนหรือเปล่าเนี่ย ใส่เกียร์ดูดิ ปื๊ดไปมามา เฮ้ยสี่คูณสี่ด้วยว่ะ โอ้โห นี่เป็นรถอะไรกันครับเนี่ย เอาฝั่งนี้ไม่มีประตูงั้นเหรอ อะไรวะเนี่ยประตูหักไปแล้วกระจกก็แตกไปแล้วโอ้โห เฮ้ยดูดิโอ้โหบางคนขยับด้วยคุณผู้ชม ดูเครื่องดิ ดูหรอพัดลมหมุนอยู่ข้างในนู่นน่ะ เฮ้ยเอาเอาลองไถดูดิไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ทำไมรถมันวิ่งเร็วจังวะ ไปแล้วจ้า เอาละมาโอ้ไปทางไหนได้บ้างบ้างวะเนี่ย ข้ามไปนี่แล้วกันนะ ข้ามไปจะเอ้า ข้ามไปข้ามไปข้ามไป โอ้โหไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย อุ้ยเสียงท่อเสียงท่อคุณผู้ชมฟังเสียงท่อดิ เอ้า ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย ดอกไม้สีชมพูเต็มเลยนะครับคุณผู้ชม ไปครับคุณผู้ชมครับ ไปครับผมไปครับไปไปไปเอ้า โอ้โหติดต้นไม้เต็มเลยว่ะ เปิดไฟก่อน โอ้ พยายามอย่าให้เครื่องดับนะ อ๋อนี่ไงนี่นี่นี่ทางออกแล้วนี่นี่นี่ทางออกเอ้ยนี่เอ้าเอ้าแล้วทำไมมาโผล่ตรงนี้วะ เดี๋ยวไปเอาผานก่อนนะ ลองไถดูนะลองลองไถดูลองไถดูนะคุณผู้ชมนะ ลองไถดูลองไถดู โอ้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  เอาละ มีผ่านสิบเปล่าผ่านสิบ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  ผ่านสิบมาผ่านสิบมาอุ้ย อุ้ยผ่านสิบมาเลย อันนี้มันเป็นสีแดงใช่ไหมมันเป็นคันสีแดงก็นี่เลยแดงแป๊ดไปเลย รถไถสีแดงเนี่ย คันนี้มันแดงออกแบบแดงออกไปทางส้มนะ นะผม เอาละต่อได้ด้วย มีเปลือกโคลนบ้านไหนดูดิ โอ้โห โอ้โห ไปไถนาดูดิ โอ้ที่ไถค่อนข้างที่จะไกลนะเดี๋ยวไปไถตรงนี้แล้วกัน ไปครับหมอเดี๋ยวไถตรงนี้ละกัน ไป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 โอ้โหคุณปู่ครับคุณปู่ครับมันแนว คุณปู่ของเราน่าอยู่ครับคุณครูใจดีทุกคนครับผมเด็กๆก็ไม่ทุกคนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ทุกอย่างย้อนแย้งหมด ทุกอย่างย้อนแย้งคนดูลองร้องแบบร้องกลับกลับดูดิกลับ กลับคำอ่ะเออ นะครับผมมันจะถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับผม ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไถตรงนี้ครับไถตรงไหนหรอ อันนี้เป็นถิ่นรถรถไถสีส้มครับเอ้ยรถเอ้ยดอกไม้สีส้มครับผม โอ้โหแสบหูชิบหายเลย ปึ๊บอ่าเอาไม่ได้เหรอ ปึ๊บถ่ายแล้วฮ่าฮ่า โอ้ไม่ค่อยแรงว่ะเวลาถ่ายไม่ค่อยแรงว่ะคุณผู้ชม เวลาถ่ายมันไม่ค่อยแรงอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ โอ้โหแสบหูชิบหายเลยบ้า โอ้โหแสบแบบโทนแบบแสบหูอ่ะ ต้องเปลี่ยนมุมมองอ่ะ ผมเล่นนานไม่ได้นะรถคันนี้หูแตกได้เลยนะ โทนมันแหลมจัดๆเลยอ่ะ เนอะ โทนแบบแหลมปิดอ่ะโอ้อะไรของมันวะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาลองไถนาดู ตรงนี้อ่าเมื่อเมื่อก่อนเป็นบ้านนะคุณผู้ชม ตอนนี้ถูกถูกยึดไปแล้วครับผม ถูกยึดบ้านไปแล้วนะครับผม ไม่มีเงินจ่ายครับคุณผู้ชมครับ เอาละเออโอ้โห มันน่ามาตัดหญ้าจริงเว้ย โอ้โหเนี่ยครับก็ไถได้นะ ถึงจะเป็นคนปลูกแต่ก็ไถได้นะ กระจกหน้าก็มีนะครับกระจกข้างก็มี ประตูก็เปิดได้เนี่ยประตูฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ประตูก็เปิดได้นะครับผม เนี่ยบางคนก็ขยับด้วยนะครับ หญ้ารกๆนี่สามารถเอาไปไถได้เลยแต่ว่า อาจจะซ่อมบ่อยหน่อยครับผม ซ่อมบ่อยเกินนะครับผม ถ้าไปซีเรียสเรื่องซ่อมก็จัดไป แต่ว่าอาจจะร้อนๆหน่อยนะครับผม แอร์ไม่มีแน่นอนครับ แต่กันฝนได้นะกันแดดได้ แต่ อากาศ เออผมว่าไม่มีกระจกอะดีนะครับ ไปไป <laughs> ถ่ายยากมากอ่ะ อือโอ้โหทำไมมันดูเอียงๆมาเนาะ นะครับผมโอเคคนดูก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ การ เอ่อปลุกคุณปู่มานะครับกว่าจะสตาร์ทติดแล้วก็เอาเรื่องเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ กว่าจะสตาร์ทติดเอาเรื่องเหมือนกันครับผม โอ้โห แสบหูซะเหลือเกิน อ๋ออ๋อเวลาเหยียบคันเร่งมันไอ้นี้ด้วยว่ะ เนี่ยไอ้ตัวสีส้มๆเนี่ยมันดึงนะครับ เวลาเหยียบคันเร่งเนี่ยทุกอย่างแม่งเมนนวลหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับทุกอย่างเป็นนวลหมดนะครับผม